สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้พามาเที่ยวน้ำของ
<laughs> มา
<laughs> พามา
ฝั่งฝั่งพุ่นเป็น
ฝั่งลาวเนาะ
ฝั่งลาวประเทศเพื่อนบ้าน
น้ำของ พานมัสพามานมัสการองค์พญานาคหรือ แลนด์มาร์กเนาะ
จ้าชื่อยาว
แลนด์มาร์ค แม่นแล้วก็กาศตรงนี้
นี่จ้ะแต่ก็สิเลยไปนมัสการพระธาตุพนมพอดีเป็นเป็นบุญเดือนสามนำช่วงนี้ค่ะ
เด็กๆก็เดินไปนู่นหมดแล้ว ครับ แม่น เอามาบ้านแล้วเนาะที่มาแล้วก็ต้อง
แมน
มาพลาดก็ต้องไป
ปีละครั้งต้องได้ต้องได้ไปกราบ
ไปไหว้พระธาตุเนาะแล้วก็มาพี่
แต่ก่อนจะไปเราต้องมา ตรงนี้ก่อน นี่จ้ะเด็กๆป้าตุ๋มนำหนาไปแล้วสาวติ๊กเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ก็จะหาอยู่หากินใช่ไหม
คนลงอ้วนนะคะบอกเคนใส่โมง
นี่ กว้างขนาดเลย มัน บ้านเพื่อนมีแต่ภูเขาเนาะ
อืม
หลายหลาย
บอกเคนนะป้าดภูเขาว่าซั่น ตรงนี้หันตรงฝั่ง ฝั่งตัวจังหวัดนครพนมเนาะภาคพุ่นพระเจ้าเพิ่นเอิ้นหยังบ่นี่ภาษาติ๊กจำบ่ผิดเพิ่นเอิ้นท่าแขกแม่นบ่พี่น้อง นี่พี่น้องฝั่งพุ่น คอมเมนต์บอกสาวติ๊กหน่อยเด้อหรือผู้ใดที่ฮู้จักนี่
อยากไปเที่ยวหาเด้ฝั่งผม
ลอยน้ำไปแล้ว
น้ำไปบ่
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปไปตรงนู้นจ้ะเดี๋ยวไปกราบขอพรนำกันเนาะจ้า ไปพี่น้อง ตอนนี้ <laughs> ดีจ้า น้องอยู่ขอไปละ ไป <laughs> คนละกรรม ไม่เคยได้กิน
เอาเงินกูไปไว้ซื้อของ ไปแบบ เปิดเป๋า
ถ่ายภาพสวยๆถ่ายด่วนได้นะคะ
เราเคยถ่ายไปแล้ว เคยถ่ายไปแล้ว อันนะนอนตามมัน
ไป
ไป
ไปรับน้ำมนต์นะ ไปรับน้ำมนต์มาเร็วมาวิ่งผ่านตรงนี้แล้วแล้ว เย็น
อ่า
เย็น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 ชุ่มฉ่ำ ตอนนี้มาถึงพระธาตุพนมแล้วจ้า จะหาอย่างกินกันก่อนจ้ะ ของกินหลายหลาย เสื้อผงเสื้อผ้าเพราะมันมีงานแล้วจ้ะ แบบนี้ก็จะเป็นของกินมันเผา มันแก้วมันเผา มันแก้วปอกมันสติเอิญ มันแก้วปอกพระธาตุพนม ปลูกริมโขง แซ่บ โอ้ยพากันเหมาหมวก ฮ้อน
เห็นแดดแล้ว
น้องกันดาเอาไหม อืม มันนะน้ำประตูค่ะดิ บอกราคาพร้อม
นี่ได้ต้องเอาแบบนี้
นี่ โอเคแล้วบอกอันนี้ดิ
ข้างล่างของพ่อสีแดงน่ะ
ใส่ดู ว้าวเท่อย่างเท่เลย
ว้าว เขาเปลี่ยนได้แล้วหมวกพ่อน่ะ
อ่ะเดี๋ยวหาเลาะซื้อของก็จะเดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปกราบไหว้พระพนมน้องกันเนาะจ้า
นี่ของแซ่บของเราต้องมันเผา
มัน โอ้มีเยอะมากโอ้
มันเผา
โห
อยากกินปลาหมึก
เต็มเลย
เยอะแยะเลยใช้ปลาหมึก
มันเผาหรือเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อไปละน้องกันดาไปซื้อฮะ
มันมันเกลียว มันเกลียวเนาะภาษากลางมันเกลียวมันเกลียว
มันเกี๊ยวปอกวันสติ๊ก มันเกี๊ยวปอก
หรือมันเผา
โอเคนี่ยังสุดยอดของฝากกาละเมภูไทย
กระแมผู้ไทย
นะ ไปเดี๋ยวไปเลาะ
ตอนนี้เรามาถึงธาตุพนมแล้วใกล้ถึงแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปเลาะหาของกินก่อน
ครับผม
ได้ของกินแล้วจ้ะพี่น้อง เอามานั่งกินกันอยู่ข้างทาง
<laughs>
นี่
บรรยากาศ
จุ่มข้างหลังก็จะเป็น วัดได้ของกินแล้วมานั่งกินกันก่อน
บรรยากาศสดชื่น
อยากอ้างนี่นะ นี่พอกิน กินให้พี่น้องมึงดู นกกระทาทอด ไม่ละซาว
แซ่บ นอนดาว
ตัวละเจ็ดบาท
ก็สมหาบาทเลยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
กรอบ อืม
ที่ขาดไม่ได้ก็คือที่เข่า
ยุบเข่า พกไปทุกที่ ในประมงปลาหมึก ในขนมขนม
มันเกิด
เอามานั่งกิน
ของเขามัน
ชิวๆพุ่นนะชิวๆปะห่างทาง <laughs> กินก่อนแล้วค่อยเข้าไป อ่ะกิน ตอนนี้มันแดดยังร้อนน้ำจำมันหาก็บ่ายโมง
คำอธิบายอยู่บ่ได้จ้ะ
พระธาตุพนมบรมเจดีย์
ไปพูดเบิ่งกล้องนะ
เป็นพุทธเจดีย์ที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ ก็คือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า พระธาตุพนม มีความสูงจากฐานจนถึงยอดฉัตร ห้าสิบเจ็ด เมตร
ไปมาเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ฉัตรห้าชั้นเป็นทองคำบริสุทธิ์
มาจ้ะพี่น้องมากราบไหว้น้ำกันจ้าก่อนอื่นเราก็ต้อง เดินเวียนสามรอบก่อนจ้ะ ตั้งจิตอธิษฐาน เย็นมากอากาศร้อนแต่เข้ามาในนี้เย็นมากเลยจ้ะ พื้นที่เราเดินเย็นเย็น
เป็นคำที่แสลงใจเป็นคำที่รุนแรงแต่ในบรรดาข้าองค์ ขององค์พระธาตุพนมโดยเฉพาะบรรพบุรุษ ซึ่งก็เป็นข้าโอกาสแต่เก่าแต่ก่อน เราเป็นหน่อแนวลูกหลานเหลนโหลนก็ได้สืบสานกันมา เมื่อถึง เดือนสามข้ามขึ้นก็จะพากัน มาเสียข้าวหัวโดยเฉพาะวันสุดท้ายของการนมัสการองค์พระธาตุพนม ในโอกาสนี้มีคุณวินัยเอี่ยมพันธ์ คุณวรจิตเดโอ และโยมสติ เป็นไทยข้าราชการเอี่ยมพันธ์จากอำเภอนา เป็นจำนวน สองร้อยบาทสองร้อยบาท ต่อมาคุณสุภาชนี พร้อมครอบครัว คุณอารี เปิดพระวัน นางสาวเบญจวรรณเปิดพระวันพระครัวและร่วมบริจาคข้าวของพระบรมธาตุ แล้วก็มีคุณเอกแก้ว จากพระรังสี คุณรักจากพระรังสีพร้อมครอบครัวจากจังหวัดแก้ว ร่วมบริจาค จังหวัดขอนแก่นพระธาตุขอนแก่นเสียงแก่นดอกคูสุโขผ้าไหม
ตอนนี้ ไหว้องค์พระธาตุเรียบร้อยแล้วจ้า
ร่วมบริจาคเป็นจำนวนจตุปัจจัยอีก
แล้วเราก็จะออกไป ทำบุญข้างนอกกันต่อ
หนึ่งร้อยบาทคุณปวีนามีสิริคุณวิสิทธิพลหลักหาร
เดี๋ยวก็เดิน
พร้อมครอบครัวจากจังหวัดยโสธร
เลาะทำบุญต่อจ้ะบัดนี้
เมื่อประชาธิปไตยวัดไฟโก้สองความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุพนม
รดน้ำ
หน้า
เกิดจาก
ปีเกิด
ครบหน้าไหว้
แรงอธิษฐานจิต
ฮะ
ของพระอรหันต์
ปีเถาะที่ของกระต่าย
ผู้เป็นสาวกของพระพุทธองค์
หน้าครบหน้าไหว้
เอาเลย
สามความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระบรมธาตุเกิดจากอำนาจจิตของผู้ศรัทธาทั่วๆไป
เป็นเครื่องขูดมะพร้าว มะพร้าวคนทั่วเลย
ที่หลั่งจิตหลั่งใจมาด้วยศรัทธา
ระวังลูก
มาแล้วก็มาปฏิบัติในลานพระธาตุมานั่งสมาธิมาเจริญสมาธิภาวนา ความศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมมีนอกจากนี้เกิดจากเทวดาฝ่ายสัมมาทิฏฐิ
อ่ะ ถ้าครบ
เพราะฉะนั้นการทำสิ่งใดณบริเวณนี้ก็ขอให้ทำด้วยความศรัทธา
หน้าครบ หน้าไหว้ เป็นเครื่องขูดมะพร้าว คนทั่วแดนต่างเคารพ
ก็ขอให้ทำด้วยความภาคภูมิใจ
ชอบดูพระจันทร์ในวันเพ็ญ
และก็ทำด้วยความเคารพ
เอ้าเป็นเครื่องขูดมะพร้าวเหรอนี่
ถึงจะเป็นมิ่งมงคล
เครื่องขูดมะพร้าว
อ๋อ
สู่ชีวิตจิตใจกลับไปนั่นเอง
นี่คือเครื่องขูดมะพร้าว
ของอิวอะ
นอกจากนี้พี่น้องที่เดินทางมานมัสการพระธาตุพนม
ถ่ายรูปกันอยู่ อืม
เมื่อได้กราบได้ไหว้พระธาตุพนมแล้ว
ของน้องอันดาปีวัว
อยากจะเดินดูนั่นดูนี่
มาน้องกันดา มาเร็ว
ในพระธาตุพนม
ถ่ายรูปให้อิ๋วก่อน
ในวิหารคดวัดพระธาตุพนมแบ่งออกเป็นสอง
ของน้องกันดาปีฉลู
สอง
ตัวโต อักโข
ช่วงหรือเป็นสองสถาน
ดีเตะ
ดีแต่ตัว
ที่
ดี
ปัญญาไม่
สถานที่
ดีเตะ
ดีชอบทำงานหนักมีเกียรติศักดิ์เป็นพระ
แรกเป็นเขตเรียกว่าสองเขต เขตพุทธวพุทธา
โคดม
อ๋อ
วาสก็คือใน
เอาเอาเอา
อาบน้ำเลยลูกนี่
รถมันบ่ได้มีน้ำ
วิหารคด
อ้าวหมด
ตั้งแต่
เรียกว่า
แล้ว
คนอื่นมาได้ไหมล่ะ
พุทธาวาส นอกออกไปก็จะเป็นเขตสังฆาวาสตั้งแต่กำแพงวัดเข้ามาด้านใน
ไม่ได้ไม่ได้หมดก็คือหมด อ๋อ มาได้ปะ เดินหาเดินกันต่อ
ในบริเวณวัดก็หกสิบไร่
ไปหาปีมาสิง
ด้วยกัน ไหว้พระธาตุพนมเสร็จก็ขึ้นไป
ของแม่เปิดเปียอะไร
นมัสการ
ละกาเหรอ
พระ
เข้าพ่อบอกว่าเป็นเครื่องขูดกระต่าย
พุทธรูปใหญ่หน้าองค์พระธาตุพนมพระ
ของอันดาปัญญาไม่ดีพะนะ
พุทธมรวิชัยศาสดา
อ่า ของแม่อยู่ใสสวัสดี
ก็คือพระประธานประจำวัด
หมูอุดอุด
นอกจากนี้ในพระอุโบสถก็เปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าไปนมัสการพระประธานประจำพระอุโบสถด้วย นอกจากนี้ทางด้านทิศใต้ พระอุรังคธาตุจริงหรือไม่จริงไม่รู้ เพราะ
ปีเกิดน้องอิ๋ว
มีแต่ในตำนาน
ของสติ๊ก ปีหมู
แต่เมื่อครั้งหักพังลงมา
ไม่ทำร้ายเด็กไม่มีพิษมีภัย
หลังจากวันที่หักพัง
จริงๆแล้ว
ไม่ได้
เพียงหกสิบสองวัน
นะเป็นคนใจดีแต่เป็นคนใจดีแต่ว่าแบบแต่ทุกคนก็คือกลัวนะไม่รู้ทำไมเป็นคนไม่ค่อยมีคนชอบเข้าหานะ
คณะกรรมการที่ทำการขุดค้น มีทั้งกรมศิลปากร มีทั้งเจ้าหน้าที่ของทางวัด
แต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดี
อืม
มีทั้งเจ้าหน้าที่ของทางราชการ
ไป
ร่วมตั้งคณะกรรมการขุดค้นโดยใช้คนกำลังคน
เราป้าตุ๋มกันเนาะป้าตุ๋มกำลัง เดินเวียนทำบุญอยู่จ้ะ
ห้าสิบคนใช้ระยะเวลาเจ็ดสิบวัน เพียงหกสิบสองวันก็ได้มีการขุดค้นพบพระ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ขับมาจาก ไหว้พระธาตุแล้วจ้ะมาเดินตลาด นัดตลาดคลองถม เพิ่นเอิ้นว่าตลาดคลองถมแรงเลยตัวจังหวัดมาน้อยนึงจ้ะแต่ติ๊กก็เอิ้นบ่ถือว่าตรงนี้เขาเอิ้นว่าหยัง อันนี้โซนเสื้อผ้าเดี๋ยวสติ๊กจะพาพี่น้องไปถ่ายโซนของอยากของกินเนาะจ้ะ
ชุดโกโกวา
เดี๋ยว
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวา
อันนั้นแม่
ใส่มาได้
ให้ไอจิ๋ว
ใช่นะแม่
มันจะขาด
ซื้อให้อันดาเลยพ่อ
<laughs> ไปเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊กจะถ่ายโซนของกินให้เบิ่งแล้วจ้ะ เอาโซนของกินแล้ว โอเคสติ๊กจะได้ปลาทู เอาไว้ไปปิ้ง
อะไร
สติ๊กได้ปลาทูเข่งนึงละ ของกิน
ฮะอ้าวเหรอ มันมีแบบนั้นกันเหรอ
ซื้อ มักเน่าชะอม หืมกะหล่ำสิบบาท
เลือกได้นะคะ
โน
ผักหวาน
ผักหวานก็มี
อืมผักกระเยง อีตู
นี่นะผักหวาน
แมน
อืมไม่เอียวผักเน่าไปกินกับ น้ำจีน
อืม
หน่อไม้
หน่อไม้ถุงหน่อไม้สด
ผักหวานสามสิบนะจ๊ะ
แหงหน่อไม้
เห็ดห้าสิบบาทเลยจ้า
ชุดละห้าสิบบาท
ชุดห้าสิบพร้อมผักหวาน
อุ้ย
โล
เอา
อะไรน้ำจืด
<laughs> ไข่มดแดง
มดแดงก็มีเราก็มี
ในโลละยี่สิบยี่สิบห้า โอ้
ไข่ไข่ดินดำ
มีจักโลเลย
โลละ
โอเค
สดไม่สดเลยดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่เลย
นี่ไง
เออซื้อไปต้มเองเหรอ
ฮะ ไม่ไม่ไม่พูดถึงว่า
อ๋อ
มะเขือเทศ
สิบบาท
สิบบาทโอ้โห พี่น้อง ถุงยังใหญ่เลย
แคปไปหน่อย
โอ้โห น่ะ
ไม่กินเองแน่เลย
เอาไปอย่างกินนะกินประทันเลย อยู่เฮือนก็ยังมีอยู่มักเลน
<laughs> ไข่ทอดเผื่อได้ไป ซื้อเผื่อทอดด้วย
เอาพอ เอาอีกชุดหนึ่ง
เอาบ่เอาอะไร
ใส่ถุงเดียวก็ได้เนาะ
ขึ้นช่าย
กินของกิน กินเยอะแยะเลย
แผ่นบางมาให้ยาย
ราคาก็ ไม่หนักด้วย ในชุดหมูกระทะ
ก่อนได้แต่ไม่ ก็อยากขายอยู่นะ
อืมกับข้าวเยอะเนอะ
กับข้าวเยอะ
เออ
อะไรอ่ะ
หัวงอนดอกกับ
อะไร
แซลมอนกับ
อ๋อ
อืม
อยากลองชิมแซลมอนดอง ไม่อยากกิน
งั้นอยากกินก็เอาเลยลูก
มาทำไมหารกันคนละครึ่ง
<laughs> อยากกิน เอาอะไร
รับอะไรดีคะ เอาอย่างละอย่างละ
แซลมอน
แซลมอนดอง อันนี้เขาเอิ้นว่าตลาดอย่างจ้ะนี่
ตลาดนัดคลองถมจ้ะหนองญาติค่ะ
อ๋อคลองถมหนองญาติค่ะ ชุดละห้าสิบบาทไม่แน่
หนึ่ง
กุ้งดองแซลมอนดองอ่ะเด็กๆได้ของกินแล้วไปเดี๋ยวเราเดินตลาดต่อ ปลาหมึก <laughs> ทำไมเบรกอยากกิน
อ๋อได้เห็น
อ๋อกินอยู่ฮั่นเดี๋ยวเด้กินอยู่พระธาตุเลย จ้ะของกิน หลายหลาย สมผักดอง ใส่หนังหมู อ่ะเดี๋ยวรอน้องอันดากับน้องอิ๋วก็จะ เห็นไข่
เอานั่นซาวไม่ใช่เอานี่สิบ
อืม
มีเงินอยู่สามสิบนะผม
<laughs>
เอาเอายัง
มีซาว
เอาใช้กันเลยนะ แต่ยุ ไปกินที่เก่าเขาเลย
เอา อะไรปิวว่อนลุงอันนี้ก็ได้
อื ม
นึกว่า
เอายี่สิบเนาะ
เอายี่สิบมันก็หาฟองคือกัน
ห้าฟองเหมือนกัน
เออเอาเอานี่สามก็ได้เอาไข่ลูกสอง
อันนี้สาม
นี่สาม
สอง
นี่สอง ยี่สิบ ขอบคุณค่ะ
อ่าได้ละ
เราไม่ใช่นะ
พักกำละห้าบาทสิบบาท กำบักใหญ่ นี่ยังค่ะ มะเขือเทศ แหมไก่ย่างโอเคเลยค่ะ คิดถึงลูกชาย บาท นะสมปลาอันนี้ปลาสมปลาพวกปลาแผ่นปลาตัว แหมเนื้อ ของกินหลายอีหลี หลายแล้วก็ถูกพร้อม อุ้ย
เคยอยู่กับวันใหม่นะ
แข่งเลยยี่สิบ เอาไหม
เอาเข่งนึงไหมค่ะเต้าหาปลา
ยี่สิบยี่สิบห้า
ป้านอนมันมาหากิน
<laughs> ปลาหมึก เขือสิบบาทผัก เชียงหมู
หอยแครง
โลละร้อย โอ้โหหอยคางหน่อยบักใหญ่เลยโลละร้อยโอ้ยกินฮอด กินฮอดภาคใต้เด้ <laughs> กินฮอดทะเลฮะเด้ยังไม่ได้กลับไปหา
จัดไปก่อน
ตลาดยามแลงตลาดของถมหนองหญ้า ฟาร์มกับกินฮอดเด้มือเก็บเด้
ฟางฟาร์มเนาะ <laughs> ก็เห็นฟางฟาร์ม
<laughs>
ก็เห็นฟางฟาร์มเด้
โซน
เฮ้ย
โซนนี้จะเป็น โอเคบอกกินข้าวโพดบอก เฮ้ยเตาะแตะอยู่ อืม
ที่ปลาระเบิดนี่
โอเคซื้อนี่ให้แน่
อะไร
มะเขือ
อ๋อ
จะเอาไปซุป นี่สิบบาท
นี่นี่
มะเขือนี่แหละซุปแซ่บ
สิบบาท
อืม อันนี้อันนี้มันอันนี้มันปนผสมแม่นบอกอันนี้
อืม อืมเอาแบบไหน
เอานี่ก็ได้นี่มันปนเออเอาในตะกร้านี่ มันได้ทั้งสองอย่าง <laughs> ได้ทั้งขาวได้ทั้งเขียว อืม
อืมข้าวโอ้ ข้าวน้ำหอม
อืม ไปเดี๋ยวจะ
แมงดา
อ่า
โอ้ดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่แมงดา
อันเอียง
แมงดา
โอ้แมงดา
แมงดากับพวก
แมงดากับหัว อืม
ค่ะขนาดค่ะ มีกุ้งมีเหนียว มีซิวมีครบมากค่ะเนี่ย
ขายเนี่ยได้แมงดานี่
แมงดาตัวละเศร้าตัวผู้ตัวแม่ตัวละสิบค่ะ พี่น้องไปตำมกขนาดเลยค่ะ
อ๋อ อืม
อันนี้กระทะรัดกอกถุงค่ะนี่ก็ได้
อืม
มีไม่ค่าก็มาค่ะ
ขายเนี่ยได ตัวละซาว
อันนี้ขีดละยี่สิบบาท ค่ะ แต่ถ้า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวนั้นนะตัวละ
อืม
ไม่โตตัวนี้สิบบาทค่ะ
ตัวนี้ตัวเมีย
อืมอืม
ตัวเมียนี่ตัวผู้ค่ะ
อืมตัวผู้มันสิหอมเนาะ
ก็เจ้ามาส่งให้
เออ
มีตัวผู้ตัวเมียค่ะ
ถามเพื่อนสิซื้อดอกจ้ะ
มันลวกด้วยเนาะ
อืม
มันเป็นนึ่งดูดไข่มัน
เนาะ อ่ะเลาะหาซื้อก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้หยังอีกจ้ะ เดินออกมาละ โอ้ได้ของกินหลายยุ
กินแมลงนี่ก็ได้จ้าบ่ ก็ได้ปลาหลายโตแท้อยู่
เต็มรถเลย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันที่บ้านจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า ของที่ เราได้มา ก็จะมีกระตุ่มโอ้อันของเล็กน้อย นี่คืออะไรอะไรทอดนะน้องอันดากุ้ยช่ายทอด สติ๊กได้สลัด สลัดผักสามสิบห้าบาท ปลาเผา
ได้ลาบเทาถุงหนึ่งนะ
อืม
ผสมในลาบเทา
มันหมดถุงเดียว
<laughs> มาถึงเดียวเห็นแต่มันยัง
เออมันมีแค่ถุงเดียว
ตัวที่มันยังสดอยู่ฮะใส่
เออเราว่า
ไข่เข้า
จานเลย
มันประทานได้คนเรา
ไปทูใส่ละอ๋อนี่ปลาเผา ได้ปลาเผา
ของยายก็ได้ปลา
ปลาหมึกด้วย
พริกแห้งโลเท่าไหร่
ร้อยหก
โลร้อยหกสิบเด็ดขอนเรียบร้อย ได้พริก
อืม
มักเลนสิบบาท
มะเขือลิ้น มะเขือน้อย
ถุงสิบบาทโอ้ยกินจนเมื่อกับบบดแบบนี้
อืม
ปลาเผา
อ่าได้ทั้งของกิน
ขนม ได้ทั้งบุญ
ไปทั้งบนทั้งไปพาพี่น้องไปเที่ยวธาตุมาพร้อมไปไหว้ พญานาคอยู่ เนาะอยู่องค์
องค์ องค์พญานาค
ครับผมอยู่
ศรีสุโธถ้าสาวติ๊กจะบ่ผิดนะ
นี่
ถ้าผิดก็ต้องขออภัยพี่น้องผู้
<laughs>
จ้าพญานาคราชจ้า
ใดฮั่น พญานาคราชหยัง
เออ
เนี่ย
ไม่หยังชื่อเต็ม
ชื่อเต็ม
ศรีสัตนคราช
อ่าเมน
อืม
นี่น้องหญิงจำได้
พญาศรีสัตนคราช
ไปขอพรเนาะ
อยู่แลนด์มาร์คไปขอพรมาเฮงๆปีนี้
ไปคู่ปี
อืม
อืม
มือนี้เราเบิดมือเลยมือนี้
<laughs> อ่า
เมื่อยเกือบตาย
ได้ได้ทำบุญได้ทำบุญมือนี้อืม
ได้ของอยากของกินแวะตลาดขามากันเลย
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า